ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรักต้นไม้หรือคนที่กำลัง เพื่อนๆที่กำลังหา ไม้ฟอกอากาศเนาะแล้วก็จะเอาไว้ในห้องนอนหรือในมุมบ้านหรือโต๊ะทำงาน นี่ค่ะ สายพันธุ์นี้เลยเราจะแนะนำเป็นตระกูลบีโกเนียนะคะ แล้วก็เป็นลายจุดนะคะ บางท่านเรียกว่าปีกนางฟ้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กนะคะ ข้างๆประกบกันก็บินได้นะคะ <laughs> เขาเลยเรียกว่าปีกนางฟ้า เป็นลายด่างที่สวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามมากใบอ่อนงะอ่อนโยนแล้วก็อุ้มน้ำมากมีความเย็นในตัวนะคะ โอ้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆจริงๆอยากจะรอให้เขาแตก คือเขาจะแตกขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ความสูงอะยังไงก็เกินเมตรหนึ่งอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ที่เราเก็บรักษาไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าโคนแก่มากแล้วค่ะเนี่ย คือเราจะหักกิ่งไปปักเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ารอยหักกิ่งเก่าก็มีนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ต้นแม่นี้เดี๋ยวจะเลี้ยงให้ออกดอกละ เพราะว่าดอกสวยเดี๋ยวจะมาให้ชมอีกทีนะคะ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศไม้ประดับเลี้ยงง่ายนะ หักกิ่งปักได้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็เวลาดอกออกอ่ะน่าจะมีพวกเมล็ดเขาอะแต่ เราอะไม่เคยรอจนจุดนั้นเราหักกิ่งปัก เพราะว่ามีลูกค้าต้องการ ในเรื่องของลายด่างหรือใบจุดเราก็เสนอลูกค้าไปก็จะหักปักจนเกิดรากก็จะนัดรับ ให้ลูกค้านัดรับไปนะคะ ก็สวยงามค่ะ บางท่านเรียกปีกนางฟ้านะ จะเห็นว่าลายเส้นที่ผ่าตรงกลางเนี่ย ตรงนี้กว้าง ตรงนี้แคบนิดนึงก็ลักษณะเหมือนปีกนะคะ แล้วก็เอาสองอันมาประกบกันอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหนึ่งแคบ ด้านหนึ่งก็ หลังใบสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ หลังใบจะเป็นสีเป็นเส้นนูนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยโชว์หลังใบกันค่ะ ทีนี้ให้เราชมชัดๆก่อนนะคะ ใบอุ้มน้ำมีความเย็นในตัวนะคะ กิ่งหักเปาะง่ายมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สีสันสวยงามอยู่ที่ใบนะคะ แล้วก็พื้นเขียวแล้วก็มีจุดสีขาวนะคะ มีเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ อันนี้ก็ใบยอดของเขาก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ข้างนี้ก็ยังน้อยอยู่ยังไม่เต็มที่ อันนี้คือใบอ่อนของเขานะคะ ใบอ่อน แล้วก็มีร่องรอยกินไปบ้าง เพราะช่วงนี้ต้องรีบถ่ายละ เพราะว่า จะมีผีเสื้อมาวางไข่กลัวหนอนกินค่ะ ก็ มีสีสันสวยงามนะ แล้วก็ทรงใบก็สวยงาม ทรงใบเป็นยาวเรียงลงมาแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ชอบแดดรำไรอยู่ในร่มได้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเราไว้ในบ้านในห้องนอนอาทิตย์หนึ่งหรือ4วันอะไรเงี้ยออกมารับแสงแดดนิดนึง แสงแดดช่วงเช้าครึ่งวันนะคะ แนะนำ อย่างนี้นะคะ ก็คือต้นไม้ไงก็ได้รับแสงตรงปลายแหลมนะคะ ทรงจะเป็นแบบนี้นะคะ นูนขึ้นโหนกขึ้นนะคะ แล้วก็เรียวลงทิ้งลงนะคะ ใบจะทิ้งลงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ กิ่ง จะแตกยอดสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเนี่ยกิ่งบนของเขาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเขาจะแตกยอดสูงขึ้นเมตร2เมตรของเขาเขาจะสูงขึ้นไปของเขาเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็หักปักได้นะคะ เป็นประมาณนี้หรือกากมะพร้าวพันกับไม้แล้วก็เสียบแล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นสูงสูงสูงอ่ะสวยเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ สีคลาสสิกนะจะบอกว่าต้นจริงๆของเขาคลาสสิกมากเพื่อนๆดูดีๆค่ะคลาสสิกมากค่ะมีลายจุดยันปลายเลยอะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลายจุดประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังใบกันนะ ค่ะก็อันนี้เราก้มให้เขาดูหลังใบนะคะหลังใบก็มีเสน่ห์นะคะอันนี้ก้านของเขาก้านที่แก่มากละคือเราจะหักของเราไปเรื่อยๆค่ะเวลาลูกค้าสั่งอันนี้จริงๆก็เป็นต้นแม่แล้วนะหลายปีมากแล้วค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะใบจะสร้างสีสันเป็นเส้นลายนูนขึ้นมาสีเหมือนสีแดงอมเลือดหมูประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือหลังใบนะคะแล้วก็ต้นมีความเป็นเงามันเลยนะคะ คุณจะสังเกตดูความเงาของก้านของเขานะคะดินชอบเป็นดินร่วนนะคะแล้วก็ ชื้นนิดๆไม่ต้องมากมายนะคะเพราะว่าตายยากค่ะ เพื่อนจะเห็นว่าดูก้านเก่าของเราแก่มากแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็ นี่นะคะ กาบที่หุ้มเขาก็เงาก็เป็นต้นไม้ที่เงาทั้งต้นเลยนะคะ ตั้งแต่ลำต้นมีความมันเงาของเขานะคะ ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ใบจุดสวยงามมากเป็นจุดสวยอะค่ะ ค่ะ ทรงคล้ายสาวน้อยปะแป้งเหมือนกันนะค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ขึ้นตามดินเต็มเลยนะคะนี่แล้วปลูกปักไว้คราวที่แล้วเดี๋ยวรอให้โตก่อนจะถ่ายคลิปนะคะก็ขึ้นที่ผ่าไว้คราวที่แล้วค่ะ ก็จะขึ้น ค่ะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะเมื่อประมาณนี้เขาจะขึ้นที่ผ่าคลิปคราวก่อนอ่ะกลับมาดูอันนี้นะคะก็จะบอกว่าคลาสสิกมากคำนี้ให้เลยค่ะบีโกเนียลายจุดนะคะหรือปีกนางฟ้านะคะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะเป็นทรงโค้งงอนเข้ามาตรงปลายแหลมนะคะเนี่ยค่ะ โค้งเนี่ยเพื่อนๆดูนะคะเขาจะโค้งลงมาค่ะช่วงซีกบนนี้จะกว้างอันนี้ก็จะแคบนิดนึงนะคะ ดูชัดๆนะคะประมาณนี้ ก็สวยงามมากอันนี้ใบยอดค่ะที่สำคัญคือหลังใบเขาก็มีเสน่ห์ของเขาเพื่อนๆก็จะดูเห็นไหมคะ หลังใบสวยงามมากเป็นนูนเป็นเส้นค่ะ เป็นแดงอมเลือดหมูประมาณนี้ค่ะตรงปลายแหลมนะคะใบมีความเย็นนะคะค่ะ สวยงามค่ะ ก็เขาจะแตกขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะก้านของเขา ค่ะหักกิ่งปักชำง่ายเป็นง่ายค่ะไม่ยากเลยนะคะ นี่เราก็หักกิ่งไปเรื่อยๆก็อันนี้เดี๋ยวรอสัก2 เดือนก็จะเริ่มหักขยายพันธุ์เพิ่มเติมค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากค่ะ สีก็คลาสสิกค่ะ ก็เป็นไม้ใบด่างที่ฟอกอากาศตกแต่งในบ้านเป็นไม้ประดับนะคะชอบแดดรำไรดินร่วนไม่ต้องชื้นมากนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยค่ะเอาไว้ห้องนอนดีมากนะคะเนี่ยดูเก๋ไก๋สวยงามถ้าไว้ห้องนอนก็ใส่กระถางให้สวยๆ ค่ะ ก็ประดับบ้านได้อีกมองแล้วเย็นตามากเลยใบเขาก็เย็นเย็นคุณเนี่ยใบเย็นมือมากเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีเส้นลายแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลายจุดก็สวยเป็นจุดกลมๆอะค่ะแต้มๆมีใหญ่มีเล็ก ค่ะลายจุดยันปลายเลยค่ะดูอันนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยอันนี้จะเห็นชัดเจนนะคะจุดขาวยันปลายแหลมเลยนะคะ ค่ะหัวลักษณะหัวใบจะเป็นงี้ค่ะแล้วมีหยักๆมีแบบเป็นคลื่นนิดนึงตรงนี้ค่ะแล้วก็โค้งเรียวลงมาเลยนะคะนี่นะคะถ้าเพื่อนๆอยากหาสายพันธุ์ที่มาปลูกก็นี่เลยค่ะบีโกเนีย ดอกเป็นพุ่มสวยมากเอาไว้จะเลี้ยงให้ออกดอกนะต้นนี้ ค่ะ แล้วจะมาอวดกันอีกทีค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากค่ะเป็นไม้ฟอกอากาศประดับตกแต่งบ้านสวยงามค่ะ ใบสวยเก๋ไก๋คลาสสิกเท่ ตรงหัวเขาเท่ใบอ่ะคุณดูตรงหัวดิโค้งขึ้นเงี้ยแล้วก็จึ๊กตรงเนี้ยแล้วก็มาตรงเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วหลังใบก็มีเสน่ห์มันเท่บอกตรงว่าเป็นใบไม้ที่เท่พอสมควรนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ใบแรกเกิดทรงเขาก็ออกมาเลยค่ะอันนี้แคบนิดนึงนะคะกว้างค่ะ ก็ บางท่านเรียกปีกนางฟ้านะคะ ค่ะ บีโกเนียลายจุด เอกลักษณ์เด่นมากเลยค่ะ สวยงามนะคะใบโค้งขึ้นแล้วทิ่มลงดินนะคะ ทิ่มลงนะคะค่ะ หลังใบก็สวยงามค่ะ ถ้าใครจะหามาปลูกก็ไม่ผิดหวังลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วก้านนี้เราก็แยกเอาไว้ให้เขาแตกรากอยู่อันหนึ่งแยกจากต้นใหญ่ หักจนเหลือเท่านี้ละ <laughs> ค่ะ ค่ะโอเคนะคะสายพันธุ์บีโกเนียลายจุดหรือปีกนางฟ้าเป็นไม้ฟอกอากาศไม้ประดับตกแต่งเท่สวยงามคลาสสิกในตัวมีความเย็นเงาใบเงามากลำต้นก็เงานะคะค่ะหลังใบ สีแดงอมเลือดหมูนะคะก็ไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนๆ ก็สายพันธุ์นี้ก็น่าเล่นอีกสายพันธุ์หนึ่งใบก็ เป็นทรงยาวแคบด้านหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็กว้างนะคะก็เลยคล้ายๆปีกนางฟ้านะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็หาไปปลูกกันนะคะถ้าหาไม่ได้ก็ติดต่อมานะคะยังมีต้นเล็กๆหักกิ่งอยู่ที่สวนประมาณ7กิ่งประมาณเนี้ย ค่ะปักเมื่อประมาณ4อาทิตย์ก็เกือบเดือนแล้วล่ะ ค่ะก็นะถ้าใครหาไม่ได้ก็ติดต่อมานะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ